มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือน 37 จังหวัด ยังคงเจอฝนฟ้าคะนอง ฝนตกร้อยละ 30 ของพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตราย เผยไทยตอนบนอากาศร้อนค่ะ 23 เมษายน 2565 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะคะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ จึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยถึงปานกลาง เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุม รวมทั้งมีฝนตกในบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือมีอากาศร้อน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูลค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ